พอปูพื้นเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40 เซนครับ จากพื้นถึง พื้นล่างถึงพื้น เตียงก็จะประมาณ 40 เซนครับ ด้านท้ายก็จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 10 เซนครับ เนี่ยครับ ความโตก็จะอยู่ที่เกือบประมาณเกือบ 10 นิ้วเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายครับ ความสูงอยู่ประมาณ 47 เซนครับ เนี่ยครับกำลังขันน็อตครับโดยช่างออดครับ เมื่อเราใส่ คานพนังข้างเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตทั้ง 4 มุมให้แน่นเลยครับ เมื่อเราขันน็อตทั้ง 4 มุมแน่นแล้วบอกเลยครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นคลอนแน่นอนครับ เนี่ยครับ ทั้ง 4 มุมครับเราก็ขันน็อตให้แน่นเลยครับทำจากไม้สักนะครับดูสีไม้ก็รู้ครับว่าเป็นไม้สักแก่ต้นครับ ทาสีเนื้อไม้ด้านครับ เนี่ยครับต้องขันให้แน่นครับ ทั้ง 4 มุมครับ การประกอบเตียงก็ใช้คน 2 คนก็สามารถประกอบได้แล้วครับ ทำจากไม้สักทองเนาะใช้ทนใช้นานครับซื้อกันครั้งเดียวใช้กันยาวๆไปเลยครับ บอกเลยว่าชั่วชีวิตเรานี่ไม่พังแน่นอนครับ เพราะว่าทำจากไม้สักเป็นไม้ เนื้อจริงครับ เป็นไม้แท้ทั้งหมดครับ ไม่มีไม้อื่นปลูกมาปนเลยครับ เมื่อเราขันน็อตทั้ง 4 มุมแน่นแล้วเราก็ใส่คานเตียงครับ คานเตียงก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันครับ หัวท้าย 2 ตัวตรงกลาง 3 ตัวครับ